สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เล็กจะพามาชมรถทั้งหมดทุกคันในร้านที่เราตกแต่งให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานค่ะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อไปขับเท่ๆอย่างเดียวได้เลย ไม่ต้องไปเข้าประดับยนต์เสียตังค์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เพราะว่าเราแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ครบคันจริง ๆ ค่ะ ไม่สวยไม่หล่อเราไม่ให้ออกจากร้านแน่นอน และรถทั้งหมดที่นำมาให้ดูวันนี้นะคะ ราคาจับต้องได้ทุกคันอีกด้วยค่ะ ขออนุญาตแนะนำจากรถที่มีราคาต่ำไปถึงรถที่มีราคาสูงนะคะ คันแรกเลยเป็นรถกระบะ 4 ประตู Mazda BT50 Pro Double Cab High Laser 2.2 เกียร์ธรรมดาปี 2012 สีดำเท่ๆ 4 ประตูและเป็นตัวสูงนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถมีบันไดเสริมข้างมาให้แล้ว ขึ้นลงได้ง่ายและที่สำคัญภายในเดิมๆและกว้างขวางสุดๆ เดินทางใกล้ไกลไม่มีอึดอัดแน่นอนค่ะ คันที่ 2 ก็ยังอยู่กับรุ่น Mazda แต่เป็นรถกระบะแคปกับรถ Mazda BT50 Pro Freestyle Cab แคปเปิดได้นะคะ เครื่อง 2.2 เกียร์ธรรมดาปี 2016 ปีใหม่สีน้ำตาลรอบคันมาพร้อมกับของแต่งครบคันหล่อเท่ไม่มีซ้ำใคร กับงบประมาณเพียงแค่ 200,000 กลางๆ ได้แบบนี้ไปขับเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ คันที่ 3 มาดูเป็นรถกระบะแบรนด์หลักกันบ้างกับ Toyota Hilux Vigo Champ Double Cab E เกียร์ธรรมดาปี 2012 ค่ะ เป็นรถ4ประตูด้วยภายในกว้างขวาง ภายนอกก็แต่งหล่อให้แล้วครบๆ และด้านหลังแม็กไลเนอร์คันนี้เขามาใหม่ๆไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนักหรือว่าใช้งานหนักค่ะ คันที่ 4 เป็นรถแบรนด์รอง Ford Ranger Open Cab XL Plus 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2018 ของแต่งจัดเต็มมาก ๆ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กแต่งด้วยไม่ธรรมดา คิ้วโป่งล้อก็มีให้แล้วรับกันมาก ๆ กับตัวล้อใหญ่ ๆ นะคะ ด้านข้างซ้ายและขวาเพิ่มความเท่ขึ้นมาหลายเท่าตัวด้วยสติกเกอร์ลายโคนสาร Ranger สีเทานะคะ ด้านหลังมี roll bar เหล็กสีดำให้นะคะ เราแถมให้ทุกคันไม่มีกักค่ะ คันที่ 5 เป็นรถ Ford Ranger เหมือนกันแต่ปีใหม่กว่า 1 ปีเป็น Ford Ranger Open Cab XL Plus 2.2 เหมือนกัน แต่มาปี 2019 นะคะ ภายนอกได้ของแต่งเหมือนกันเด๊ะๆอย่างกับฝาแฝดเลย และคันนี้เข้ามาพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ และที่สำคัญภายในเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและเลขไมล์เพียงแค่102,000นิดๆเท่านั้นค่ะ ต่อมาคันสุดท้ายเป็นรถ Isuzu All New สีส้มปีใหม่ที่สุดไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่น ออปชั่นเยอะสุดๆ กับ All New Isuzu D-Max Cab Highlander 1.9 LDA เกียร์ธรรมดาปี 2020 สีสวยมากๆ และเป็นสีพิเศษของรุ่นนี้ด้วย ภายนอกของแต่งเพียบสวยโดดเด่นสุดๆ นะคะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังจากโรงงานมาให้ด้วย ภายในได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆ เพียงแค่ 60,000 เท่านั้น เครื่องเล่นตรงกลางก็ได้เป็นเครื่องเล่นแบบจอระบบสัมผัสไฮโซสุดๆ ค่ะ รับชมคลิปนี้จบแล้วมีคันไหนที่ถูกอกถูกใจหรือว่าคันไหนที่เข้าตากรรมการนะคะ รีบสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะรถที่นำมาให้ดูคลิปนี้นะคะ ทุกคันยังไม่มีใครมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเป็นเจ้าของรถคันไหนรีบสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Line @538fhtlm ค่ะ หรือว่าโทรด่วนนะคะ มาได้ที่เบอร์ 092 532 5286 และเบอร์ 092 795 0671 ค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ